สวัสดีครับพี่น้องสำบายดีพี่น้องทุกท่านสำบายดีบ่าวทอง
สบายดี สบายดีทุกคน
เอาล่ะพี่น้องวันนี้บาวโบอยู่ที่จังหวัดพิจิตรครับพี่น้องครับ สถานที่นี้ที่บาวโบยืนคือ อุทยานเมืองเก่าจังหวัดพิจิตร
โอ้
ถามมาเมืองพิจิตรแล้วสิ่งแรกอันดับแรกที่อ้ายคิด อ้ายคิดเห็นอีหยังก่อนเอาถามอ้าย
อยากมาเห็นชาละวัน
ชาละวัน
เออ
โอ้อ้ายมาถึงมองแล้ววันนี้
แม่นแล้ว
วันนี้บาวโบสิพาบ่าวทองไปเบิ่งปากถ้ำชาละวันครับพี่น้องครับตำนานวรรณคดีเรื่องไกรทองครับพี่น้องครับ
แม่นแม่นแม่นอยาก
ตอนนี้
อยากเห็นแห้งพี่น้อง
อยากเห็นแห้ง
แม่น
เดี๋ยวก็สิพาอ้ายไปเบิ่งไฮไลท์ตอนเฮาก็ที่ว่าอยู่ในเมืองเก่าครับพี่น้องครับด้านหลังของบาโบเป็นอ่าปูชนียสถานครับพี่น้องครับ เป็นวัดศรีมหาธาตุครับพี่น้อง หรือว่าวัดมหาธาตุนะบาโบกับบุคอยหูเรื่องราวและของมูลด้านหลังก็จะเป็นตัว เอ่อเจดีย์ครับพี่น้องครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นโบสถ์ มื้อนี้สิพาบ่าวทองไปเบิ่ง ไปอ้ายไปอันดับแรกอ้ายนี่ฟังนี่ครับ ภูมิใจเสนอบ่าวทอง
เขาว่าทำชาละวันชาละวันนี่ได้ยินแต่เขาเว้าพี่น้องเมื่อนี้ก็สิได้เห็นกับตาตัวเองพี่น้องโอ้ย
ก็เป็นวรรณคดีอ้ายข่อยเคยเบิ่งแต่ในโทรทัศน์เด้
แม่นแม่นแม่น แม่น
เคยเบิ่งแต่ในโทรทัศน์ยังน้อยอ้าย
แต่ว่า เคยเบิ่งในโทรทัศน์ที่เขาแสดงหนังนี่ไหม เคยมีเด้
เคยมี
เออเคยมีที่เขาแสดงหนังไอ้ ชาละวันน่ะ
นี่เลย
โอ้นี่
ถ้ำชาละวันอ้าย
โอ้นี่ตำตำนานถ้ำชาละวัน
คือก็มีตำนานถ้ำชาละวันเพิ่นบอกว่าถ้ำชาละวันที่มาจากวรรณคดีเรื่องไกรทองบทพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่สองถ้ำชาละวันอยู่ภายในกำแพงเมืองเก่าครับพี่น้องครับในปัจจุบันมีลักษณะ
เออ
ปากถ้ำกว้างประมาณหนึ่งเมตรครับพี่น้องครับยาว หนึ่งจุดห้า เมตรโอ้โห
ปาโถ นี่ไงนี่ไงนี่ไงชาละวัน
และก็ลึกสี่เมตรครับพี่น้องครับ ดินที่พังทลายทับถมตื้นเขินไปหมดพี่น้องครับมีผู้สนใจ สันนิษฐานว่าถ้ำนี้คงเป็นที่หลบภัยครับพี่น้องครับของกษัตริย์ สมัยโบราณ เมื่อเกิดสงครามหรือว่าบางที่อาจเป็นสถานที่ลบลบหนีออกจากกำแพงกำแพงเมืองของกษัตริย์เวลาเขาขาศึกรอบรอบเมืองครับพี่น้องครับปัจจุบันพิจิตรได้จัดสร้างรูปบันไดไก่ทองต่อสู่กับชาละวันบนปากถ้ำครับพี่น้องครับ โอ้ไอ้ทอง
ปาโถ
อ้าย ปาด นี่ครับพี่น้องครับตำนานเป็นบอกว่าเป็นปากถ้ำครับ ให้เอามาเบิ่งให้
โอ้อันนี้อันนี้คือสิเป็นของแท้ตัวนี้
กระตามวรรณคดีเพิ่นเล่าแน่นะ
บ่เด้อันอันอันนี้มันเป็นทองเหลืองเด้
หืม
เป็นทองเหลืองเด้เนี่ย ชาละวันนี่นะ
ใช่ไง โอ
ของแท้เด้นี่มันเป็นทองเหลืองเด้นี่
้ โอ้พี่น้องครับนี่คือปากถ้ำเลยครับพี่น้องครับ
ปาโถ
ปากถ้ำชาละวันครับพี่น้องครับด้านในถ้ำจะมีรูป
โอ้นี่
อ่ารูปปั้นของนางตะเภาแก้วและตะเภาทองครับพี่น้องครับ โอ
โอ้้เบิ่งเต้จระเข้คือนบมือเป็นปะ
โอ้โหไอ้
ตัวบักใหญ่หนึ่ง
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่ได้เห็นเนาะ
แมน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 
ข่อยเคยมาครั้งนึงง่ายข่อยอยากพาจะมาเห็นนี่แหละ
เออ
คือรูปร่างของรูปปั้นพญาชาละวันครับพี่น้องครับนี่คือรูปปั้นของพญาชาละวันที่เพิ่น จำลองไว้นะครับพี่น้องครับต่อสู้กับไก่ทองครับพี่น้องครับ ปากถ้ำก็คือว่าตำนานไก่ทองกับสิลงไปซอยครับลงไปซอยนั่งตะเภาแก้วตะเภาทองที่ถือชาละวันขาบลงไปในเมืองบาดาลครับพี่น้องครับ ด้านนี้ครับพี่น้องนี่ครับด้านนี้ครับบ่าวทองแล้วกำลังเข้าไปเบิ่งอยู่ไง
เออ
อันนี้คือจุดตำนานเลยนะครับขออนุญาตด้วยครับเด้อสาธุเพื่อเป็นการเรียนรู้ครับพี่น้องครับ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางครับมื้อนี้แต่มาเห็น อันนี้คือปากถ้ำนะครับที่เพิ่นสันนิษฐานว่าเป็น ปากถ้ำที่เชื่อมต่อไปยังเมืองบาดาล โอ้ ว้าว อันนี้เป็นรูป ปากปากแข่ชาละวันครับพี่น้องครับพญาชาละวัน ฝั่งนี้ไอ้เป็น แม่น้ำที่เชื่อมต่อมายังปากถ้ำไอ้
อ่าเถอะ
มายังปากถ้ำ เพราะว่าเวลาตัวปากถ้ำจะจะเชื่อมต่อกับแม่น้ำได้ไอ้
เออ
อันนี้คือแม่น้ำโอ้มันร้อนๆเจ๊หน่อยเนาะ
แมนอยู่
มาหอด
โอ้แม่น้ำก็คือสิเลิกเว้ย
อุ้ยลูกแค่ลูกแค่ลูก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 พญาชาละวัน
ฮะ
ลูกพญาชาละวัน
เออว่ะแมนอยู่
ลูกพญาชาละวัน อันนี้คือแม่น้ำครับพี่น้องครับอันนี้คือแม่น้ำ แม่น้ำที่จะเป็นจุดเชื่อมต่อครับพี่น้องเนาะไหลยาวออกไปเลยครับ ไหลยาวออกไปเลยครับสู่ปากแม่น้ำแม่ใหญ่ ก็ถือว่านี่บาวบูกับบ่าวทองก็ตามมาเบิงครับพี่น้องครับปากถ้ำครับเชื่อว่าอ่าคนเมืองพิจิตรครับพี่น้องครับอาจจะรู้เรื่องราวและตำนานวรรณคดีของไกรทองครับพี่น้องครับมื้อนี้บาวบูก็เคยได้เบิงตั้งแต่ยังน้อยๆครับพี่น้องครับ
อืม
เรื่องอ่าหนังไกรทองครับพญาชาละวันที่ เป็นตำนานครับที่เพิ่นอยู่ในน้ำนะครับแล้วก็ยังมีจัดแสดงสวนครับพี่น้องสวน ออกกำลังกายอยู่ที่พิจิตรอาจจะมี ถ้าเขาในว่าพิจิตรเขาจะเห็นสัญลักษณ์ของเมืองพิจิตรคือแข่เนี่ย
อ๋อ
ตัวแข่ชาละวันที่
อ๋ออันนี้ขึ้นชื่อเลย
แมนที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดพิจิตรครับพี่น้องครับ
อืม
อันนี้คือตัวปากถ้ำเลยครับพี่น้องโอ้โห
โอ้อันนี้ลักษณะคล้ายๆกับดินเผานะ คล้ายๆกับหิน
แม่นครับเพิ่นก็อาจจะ เพิ่นก็อาจจะแบบว่า จำลองไว้พี่น้องให้คนได้เบิ่งได้เห็น
อ่า คล้ายๆกับหินนั่นน่ะ หินแกะสลัก
อาจจะเป็นอีกวัดหนึ่งนะวัดหนึ่งที่มันมีเรื่องราวของพญาชาละวันเราอาจจะเป็นวัด
อ๋อ
วัดพญาชาละวันนี่แหละเขาก็เคยได้เห็นอยู่ มาเบิ่งฟังเนี่ยมาเบิ่งฟังนี้ งูนี่นี่นี่ ไอ้ทอง
อหยัง
อันนี้แหละที่เพิ่นบอกว่า เป็นบ่อน้ำหรือเป็น บึงน้ำ อ่าที่เป็นเมืองบาดาลของอ่าพญาชาละวันเก่าเนี่ย้
โอ นี่นะบ่
เพิ่นก็ถือว่าก่ออิฐไว้ เป็นแหล่งเรียนรู้เนี่ย
อ๋อ
เจ้ากล้าเข้าไปบ่
บ่บ่กล้าแล้ว
เอาคือเสียว่ากล้า
ย่านคือกันแล้ว
เราขึ้นชื่อว่าสิ่งที่เฮาเลี้ยวเว้นอ่ะ
แมนแมนแมน
ความเชื่อความที่เฮาแบบเล่ากันมา โอ้
บ่กล้าเข้าดอก
ย ฟังนี่ครับพี่น้องครับเป็นนี่เลยครับ ถ้าผู้ใดอยากมาศึกษาเลยครับพี่น้องเลยขอ เดินทางมาที่เมืองพิจิตรครับพี่น้องครับ ห่างจากตัวเมืองบ่ไกลครับพี่น้องครับอยู่ที่อุทยานเมืองเก่าจังหวัดพิจิตรหน่อยเนาะ
อืมแม่น
โอ้ไปเดี๋ยวอย่างเพียงนอก นี่แหละคือไฮไลท์สิ่งที่ตามหาครับพี่น้องครับหลังจากที่บาวโบเคยมาในครั้งหนึ่งมันนี่อยากให้บ่าวทองอายแล้วเดี๋ยวมาเห็นน้ำว่า เอ่อตำนานชาละวันหรือว่า เอ่อพญาชาละวันไกรทองที่เขาเคยได้เบิ่งในหนังวรรณคดี
อ่าแม่นแม่นแม่น
ช่องเจ็ดสี
แม่นเคยเบิ่งอยู่
นี่แหละจุดกำเนิดอ้ายจุดกำเนิดของถ้ำชาละวัน
โอ้ มันอยู่นี่นี่เองเนาะเคยเบิ่งแต่หนังเคยเบิ่งแต่ในละครแต่ก่อนน่ะ
แมน แมน
มื้อนี้ได้มาเห็นกับตาโอ้
เพื่อค้นลูกครับพี่น้องครับในส่วนตัวใครที่สัมผัสบ่ได้หรือว่าผู้ใดที่
แม่น
เอ่อมาเห็นแล้วอาจจะเฉยๆแต่ว่าเขาคิดว่าจินตนาการไปถึง
อืม
อดีตเก่าๆ
แม่นแม่นแม่น
อาจจะเป็นเรื่องจริงเนี่ย ท่านผู้ชมของแบบนี้ อ่าบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่ครับพี่น้องครับบ่เห็นกับบ่นี่
แม่นแม่นแม่น เพราะว่าเบิ่งแต่
อันนี้ก็เป็นเมืองเก่าครับพี่น้องครับเมืองเก่าเป็นวัดมหาธาตุครับพี่น้องครับ ว้าวด้านหลังก็ยังสีมีอยู่เนี่ย
สุดยอด
อู้ขออนุญาตนี้เนี่ยเป็นบึงถ้าถ้าจินตนาการไปถึงอดีต อันนี้เป็นบึงหรือว่าเมืองชาละวัน โอ้โหตอนนี้ก็มีการทับถมของดินลงไปแล้วครับ อ่าความลึก
อากาศก็เย็นแบบจังได๋ฮุ
เย็น
วังเวง
เย็นวังเย็นเย็นวังเวง
เออ
เย็นเดียก ชื่อว่า
เย็นแบบวังเวงจังได๋ฮุ
เฮาสิย่างเข้าไปด้านในไอ้ท้องมันสิ
เออ
เยือกเย็นขนาดใด
ไปไปไป
โอ้โหพี่น้องเอ้ย ถือว่า เฮาย่างกันมาสองคนมื้อนี้
อืม
บรรยากาศอยู่ใน พื้นที่ เงียบเหงาเงียบเหงาครับพี่น้องครับ
เงียบเหงามีแต่ต้นไม้
แต่ว่าแดดก็ส่องดีอยู่เด้
แม่นแต่ว่ามันเย็นแบบจังได๋ฮุ
เย็นเยือกๆไว้
เออ เย็นแบบขนลุกจังได๋ฮุ
ลองเบิ่งลองเบิ่งครับพี่น้องถ้าผู้ใดอยากมาสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้อยากมาเห็นกับตาครับพี่น้องครับสิบปากว่ากับบ่เท่าตาเห็นครับพี่น้องครับ
แม่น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 
ฟังแต่เขาล่ำฟังแต่เขาลือ มื้อนี้
แต่บ่เห็นตัวจริงมันก็
บ่เห็นตัวจริง มันกับบ่อิ่ม
แม่นบ่ตื่นเต้น
บ่ชัดเจนบ่ตื่นเต้น ครับมาลองเรียนรู้เบิ่งครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวบัวกับบ่าวทองมาเฮ็ดงานต่างจังหวัดครับพี่น้องครับนี่คือกำไรของชีวิต สองคนเฮาก็ได้มาสัมผัส
แม่น
อุ้ยเบิ่งด้านหลังให้ว้าวด้านหลังของตัวโบสถ์
งามเด้ด้านหลังอ่ะโบสถ์ โบสถ์หรือพระธาตุวะเนี่ย
อันนี้เป็นพระธาตุ โบสถ์จะเป็นด้านใน ฝั่งนี้อาจจะเป็น ตัว พระอุโบสถเก่าเนี่ยนี่
อ๋อ
อาจจะเป็นสะพานข้ามไป ยังพระอุโบสถฝั่งนั้น จุดนี้ก็เป็นแหล่งน้ำอ้ายเป็นแหล่งน้ำของที่เชื่อมต่อไปยังปากถ้ำชาละวันอ้าย
เออ
เมืองชาละวันนี่ ตำนานชาละวันแต่เพิ่นก็จะอยู่ริมน้ำ
อืม
โอ้
โอ้ตำนานเล่าลือมันก็มีเป็นความจริงมีความจริงนะนี่ มันยังมีหลักฐาน
ยังมีหลักฐานเป็น
เออมีหลักฐานไว้ให้เบิ่งนะพี่น้อง
ประกอบกับเรื่องเล่าที่ เป็นความจริงเนี่ย
แม่นโอ้อันนี้มันเป็น
อือ
เป็นเสาอันนี้นะเขาเอิ้นเสาเสาเสาซิมอ่ะ
ฮะ เออใบเสมา
เออใบเสมา
ใบเสมาเก่าๆเนี่ย
โอ้เก่ากึกเลยนี่พี่น้องเอ้ย
มันเป็นเมืองเก่านี่
นี่ยังยังยังมีหลักฐานไว้อยู่เลยนี่ หลักฐานเนี่ย นี่อันนี้คือหลักฐานนี่พี่น้องเนี่ย
เก่าแก่เรียนมา
เก่าแก่อีหลีนี่หลักฐานเสมา
โอ้โห
โอ้อันนี้เป็นครั้งแรกเลยพี่น้องที่เคยที่ได้มาเห็นนี่ ตัวจริงเลยนี่
อันนี้คือเมืองเก่าอุทยานเมืองเก่าจังหวัดพิจิตรเด้อครับเด้อพี่น้อง ถ้าท่านใดอยากมาเบิ่งอยากมาเห็นอุ้ย
สิเว้าตัวข่อยตัวบ่ได้เด้อบัดนี้ข่อยมาเห็นกับตาข่อย
มาเห็นกับตาแล้ว
เออ ข่อยมาเห็นกับตาข่อยตัวข่อยบ่ได้บัดนี้มัน เย็นแบบจังได๋ฮู้
มันเย็นอ้ายมายืนฟังดีไหมอ้ายสิสัมผัสอี้หยัง
โอ ย นี่มีแต่เลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ โหอ้ายแบบแบบ บรรยากาศแบบเย็นๆได้
เย็นเย็นวังเวงจังได๋ฮู้
เย็นบางเว้น
แบบ ขนลุก
หรือว่าจะเป็นคนอดีตเก่าบ่มาเยือนแห่งนี้
นะ ยังว่าบ่ฮู้คือกันถ้าบ่มีบุญอาจสิบ่ได้เห็นนะพี่น้อง
เขาอาจจะเป็นลูกหลานของพญาชาละวันก็ได้อาจว่าเมืองนี้
เออ แม่นแม่นแม่น แม่น
อาจจะเป็นเช่นนั้นพี่น้องครับ
โอ้ ถือว่ามื้อนี้ก็ภูมิใจอยู่พี่น้องเอ้ยได้มาเห็น
เคยได้ยินแต่ตำนาน
แม่นเบิ่งแต่หนังนะเบิ่งแต่ละครช่องเจ็ดสี
เขาคิดว่าเขาเป็นสร้างเรื่องมา
เออ
แต่มันมีทีมา
มีที่ไปที่มาอีหลีพี่น้องเอ้ยตัวจริงนี่ได้มาเห็นกับตาพี่น้องเอ้ย
โอ้ครับพี่น้องครับ นี่บ่าวบัวกับบ่าวทองถือว่าขออนุญาตเด้อพี่น้องเข้ามาพื้นที่
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ เบิ่งติ
ไอ้เสียงยัง
ยังว่าเด้อ อุ้ยเป็นตาเอาโอ้นก
โอ้พี่น้อง
นกหลาย
ก็เป็นตาญาติแล้วพี่น้องเออ
แต่ญาติ
เอาเดี๋ยวบ่าวบัวกับบ่าวทองสี่ล่าท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับเพราะว่า
ไปไปไป
มันวังเวงครับมันเย็นเยียบเดี๋ยวสิออกไปจังหน่อยก่อนเพราะว่า
เย็น เย็นแก่ๆเลย
โอ้โหบรรยากาศแบบมาสองคนพี่น้องครับอยู่ในเมืองเก่าแห่งนี้
เออ
ก่อนจากพี่น้องกดเป็นกำลังใจให้บ่าวบัวกับบ่าวทองพี่น้องสนับสนุนโดยการบอกกดข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับพี่น้องสบายดี
สบายดี
ไปทองไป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 
ไป
ย่างออกไปย่างออกไปมันวังเวงอีหลี
เย็นจังไหนเย็นจังไหนโห
โอ้เย็นจังเลยเนาะ
เดี๋ยว
มีเสียงเองสักอย่างไง
กระรอก
เฮ้ย
กระรอกมันร้อง
โอ้ที่ เสียงกระรอกป่ะ
เออเสียงกระรอก
อ๋อเดี๋ยวอันนี้เบิ่งน้ำ
นก นกกระไร
โอ้โห มันเป็นขนลุกขนลุกอยู่เนี่ย
โอ้นก นกคืองามเลย เสียงกระรอกเนี่ยมันงามโอ้กอบกึกเลยอันอันนี้เป็นหินนะนี่
โอ้ เป็นขนลุกขนลุกอยู่เนี่ย
เออ
อุ้ย
มันเย็นเย็นจังไหนโห
อุ้ยขนลุกเลยคนนี้
พูดนะ
เสียงยังไง
เสียงแปลกๆก็ลงมาตายแหละ ไปซะ บ่ไหวบ่ไหว วางเวง
อุ้ย
พูดนะ
อุ้ยเสียงยัง อุ้ย
นะ
ฟังนี่นี่ โอ้ไปแล้วพี่น้องไปแล้วครับสวัสดีครับพอแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
อย่าอย่าฟ้าออกไปฟ้าออกไป
เอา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  โอ้เสียงหยังบ่เสียงหยังวะเอา
อุ้ย โอ้
พูดนะ
เฮ้ย เสียงยังไง
บ่ฮู้คือกันดิ
เฮ้ย
บ่เห็นโตมันเสียงหยังวะ
โอ้ยสาธุเด้อ บ่ได้มาลบหลู่แล้วพี่น้องไม่มาเพื่อเรียนรู้ครับ
บ่ได้มาลบหลู่เด้อมาเรียนรู้มาเบิ่งมาสัมผัส
มาเรียนรู้มาเพื่อสัมผัสในสิ่ง หรือว่าจะเป็นลูกหลานเพิ่นทักทายจะบ่
ยังวะ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปเด้อเด้อจากภาพจากใด
พี่น้องขอหน่อยไปก่อนพี่น้องครับ